วันนี้เรามาดูบทที่ ยี่สิบเก้า นะครับ หัวข้อการช่วยเหลือมุสลิมที่ขัดสนนะครับ ในกีตับริยาอัสซอลิฮีนนะครับ ผู้แต่งโดยอิหม่ามอันนาวาวี และก็ผู้แปลโดยอาจารย์บรรจงบินการซันนะครับ หน้า หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด นะครับ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูตะอาลาทรงกล่าวว่า และจงทำความดีเถิด เพื่อสู่เจ้าจะได้รับความจำเริญบารอกะกุรอาน ยี่สิบสอง เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ จากอิบนุอุมัร รอฎิยัลลอฮุอันฮู ท่านรอซูลุลลอฮ์ได้กล่าวว่า มุสลิมเป็นพี่น้องกันกับมุสลิม เขาไม่ทำร้ายพี่น้องของเขา และไม่ส่งพี่น้องของเขาไปหาศัตรูของเขา ใครที่ตอบสนองความต้องการของมุสลิมอีกคนหนึ่ง อัลลอฮ์จะทรงตอบสนองความต้องการ